คุณภาพสุดยอดมากคันนี้ราคาเบาๆเลยนะครับผมเบาะหนังแท้นะฮะตัวนี้เบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสีครีมนะครับยังสภาพเนียบนะฮะนั่งนุ่มสบายนะครับด้านข้างก็จะเป็นสีครีมเหมือนกันนะฮะสีครีมหรือว่าจะผ่อนนะครับอยู่ประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นเองไม่ถึง ห้าพัน นะฮะ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับอาชีพที่ออกได้คือออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับยิ่งเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ สวัสดีครับนะฮะพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรถมือสองนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมวันนี้อยู่กับออฟนะครับผมจะมารีวิวหรือว่าพาชมรถนะครับจะเป็นรถรุ่นไหนยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับผมนะฮะกล่าวทักทายนะครับแฟนคลับหรือว่าท่านผู้ชมนะครับของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะฮะท่านใดที่สนใจรถมือสองนะครับผมรถใช้งานหรือว่าจะเป็นรถบ้านนะฮะรถคุณภาพนะครับติดต่อที่นี่ได้เลยมงคลคาร์เซ็นเตอร์เพราะที่นี่คืออาณาจักรนะครับรถมือสองนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราคัดเน้นรถบ้านแท้ๆนะฮะเรารับประกันคุณภาพได้เลยไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะฮะออฟจะพามาชมกับรถบ้าน ที่เป็นรถใช้งานจริงๆนะครับที่คุณภาพสุดยอดมากคันนี้ราคาเบาๆเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะครับผม อันนี้นะฮะที่จะนำเสนอวันนี้เป็นรถรถบ้านแท้ๆเลยนะครับอันนี้บอกก่อนว่าเป็นรถบ้านนะฮะสภาพเดิมๆหมดเลยเจ้าของมือเดียวออกจากศูนย์นะฮะ ที่เห็นอยู่นี้คือสภาพเดิมนะฮะสีเดิม นะครับไม่มีการชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับเป็นรถของ โตโยต้านะฮะอันนี้เป็นแบรนด์ตลาดแน่นอนนะครับผม นะฮะอะไร หาง่ายนะครับมาตรฐาน น่าเชื่อถือนะครับเป็น TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับเป็นรถ Altis นะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก เป็นตัว G นะครับเป็นตัว G รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนเครื่องทนมากนะฮะเป็นอีกรุ่นที่บอกได้เลยว่าเป็นรถที่คุณภาพมากนะฮะเครื่องทนมากนะครับของ Toyota นะครับผมนะฮะราคาคันนี้เบาๆเลยนะครับเป็นปี สองพันสิบ นะครับคุณลูกค้าครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบ นะครับ ราคาผ่อนสบายแน่นอนนะครับผม อันนี้เป็นเดิมๆหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้านะครับเป็นสีรถเป็นกระโปรงหรือว่าเป็น ล้อนะครับผมแต่ยางเราเปลี่ยนให้เป็นยางรุ่นใหม่นะครับ นะฮะตัวนี้เป็นยางใหม่นะฮะ ครับผมเปลี่ยนยางให้ใหม่หมดเลยทั้งสี่เส้นนะครับผมเป็นยางโอตานินะครับอันนี้ใช้กันยาวๆรับประกันคุณภาพให้นะครับ อันนี้เราชมด้านนอกแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับผม รถใช้งานแท้ๆบ้านๆนะครับ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะฮะตัวนี้เหมาะสมมากนะครับใช้ได้ทั้งครอบครัวนะฮะภายในนะครับผมจะเป็นเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเบาะนะครับ เบาะหนังแท้นะฮะตัวนี้เบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสีครีมนะครับยังสภาพเนียบนะฮะนั่งนุ่มสบาย นะครับด้านข้างก็จะเป็น สีครีมเหมือนกันนะฮะสีครีม นะครับ ดูแบบหรูหรานะฮะห้องกว้างขวางนะครับผมนั่งสบายนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะฮะ นะครับสตาร์ทติดง่ายนะฮะเครื่องเสียงยังนิ่มนะฮะเครื่องเครื่องรถนะครับขออภัยครับเครื่องรถเสียงนิ่ม นะฮะตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะครับเป็นรถใช้งานนะฮะเจ้าของมือเดียวนะครับดูแลดีมากไม่ผ่านการติดแก๊สดูจากตรงนี้ได้นะครับผมไม่มีชนหนักนะครับผมตัวนี้ตัวปรับกระจกนะครับระบบตัวกระจกไฟฟ้านะครับปรับได้ที่ประตู นะครับ แอร์เย็นนะฮะมีแอร์แบ็กนะครับเกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ ประหยัดน้ำมันแน่นอนเครื่องเครื่องจุดหกนะฮะ อันติดคุณภาพอยู่แล้วนะครับการันตีเรื่อง เครื่องยนต์นะครับผม หน้าจอนะครับจะเป็น Android นะครับสามารถเชื่อมบลูทูธได้ นะครับมีวิทยุมีแอปพลิเคชันสามารถรับโทรศัพท์มี Navigator ฟังเพลงสะดวกสบายนะฮะอันนี้ติดให้เพิ่มทีหลังนะครับผมตัวนี้ครับผมนะฮะ เลขไมล์นะครับเรามาดูที่เลขไมล์กันนะฮะ เลขไมล์จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง กิโลนะครับ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยสามสิบสอง กิโลนะฮะถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบ นะครับเป็นรถบ้านนะฮะนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นรถแท็กซี่หรือว่ารถที่เอาไปทำอย่างอื่นมาเลขไมล์เยอะกว่านี้นะฮะอันนี้เป็นเลขไมล์เดิมๆนะฮะไม่มีการปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องสตาร์ทได้อย่างนี้เลยนะฮะเรามาดูว่า เครื่องของเราจะยังดีหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวพาชมนะฮะ นะครับผมดูห้องเครื่องตัวนี้ นะครับยังเดิมๆนะครับไม่มี ชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะดูจากการ mark สี mark อะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนไม่ผ่านการติดแก๊สเครื่องยังนิ่มไม่เยิ้มนะครับเพราะเป็นรถใช้งานจริงๆนะครับ ดูตรงนี้ได้ดูตรงนี้ได้นะครับนี่ ตัวนี้ mark สี mark อะไรยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าลูกค้า อยากได้คันนี้ไปซื้อคันนี้ไปนะฮะ เราจะทำการเปลี่ยนแบตให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพวกของเหลวนะครับส่วนตัวเครื่องสมรรถนะของเขายังเดิมๆอันนี้ใช้งานได้เสียงยังนิ่มมากนะฮะเสียงยังนิ่มมาก คันนี้ราคาเบาๆนะครับราคาถูกมากนะครับผมมาครับด้านหลังนะฮะตัวนี้นะครับผม รถเดิมไม่มี ติดแก๊สไม่มีอะไรแน่นอนนะครับกว้างขวางนะครับใช้งานตัวนี้สามารถใส่สิ่งของได้เยอะเลยบรรทุกได้เยอะนะครับผม นะฮะส่วนจะเป็นล้ออะไรเครื่องมือแม่แรงยกจะยังมีเหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ยังใหม่ๆอยู่เลย นะครับผมอันนี้ของแถมให้มีครบนะครับ ชุดห้องข้างหลังนะฮะกว้างมากกว้างมากครับใส่ได้เยอะเลยนะครับผม นะฮะ บอกได้คันนี้คุ้มแน่นอนนะครับอันนี้เดิมๆทุกอย่าง นะครับดูได้เช็คดูได้นะครับ สวยงามมากคันนี้ นะฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจรถบ้านนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับเป็น Toyota Altis นะครับผมปี สองพันสิบ นะฮะราคานี้สบายนะครับอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรถปี สองพันสิบ เครื่องแบบนี้ยี่ห้อนี้และเป็นสีขาวที่แบบสียัง ถือว่ายังโอเคมากเลยนะครับกับราคานี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผมว่าคุ้มมากๆเลยนะครับอ่าหรือว่าจะผ่อนนะครับอยู่ประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นเองไม่ถึง ห้าพัน นะฮะ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับอาชีพที่ออกได้คือออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับยิ่งเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับนะฮะรับรถกลับบ้านพร้อมของแถมนะครับประกันพรบทุกอย่างฟรีหมดเลยนะครับผม รถผ่อนที่ สี่พัน บาทราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับ Toyota Altis คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเป็นรถบ้านแท้ๆฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะติดต่อเข้ามาที่ออฟก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง สี่ หก เจ็ด หก หนึ่ง สี่ นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง สี่ หก เจ็ด หก หนึ่ง สี่ นะครับหรือจะสอบถามเข้ามาที่เพจนะครับรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับอยากได้รถบ้านนะครับอยากได้รถใช้งานรถที่มีคุณภาพนะฮะเชื่อถือได้นะครับมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องที่นี่เลยนะครับเป็นอาณาจักรรถมือสองนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับผมมีรถให้คุณลูกค้าเลือกได้ เป็นร้อยๆคันนะฮะเป็นรุ่นไหนอยากได้รุ่นไหนนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถครอบครัวรถ โฟร์วีลนะฮะสอบถามเข้ามาได้เลยที่นี่มีให้เลือกแน่นอนและคัดสรรเน้นๆเลยนะครับเป็นรถบ้านรถมีคุณภาพนะครับ สำหรับท่านไหนที่รับชมอยู่นะฮะก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับทุกช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพจที่ Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ TikTok หรือว่าช่องทางสื่อต่างๆนะครับ search เข้าไปได้เลยนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์รถมือสองไม่ผิดหวังแน่นอนคันต่อไปจะเป็นคันไหนฝากติดตามไปด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ